กลับมาอยู่ในฟิต แล้ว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  ก่อนหน้านั้นเนี่ย เรา ตกที่นี่แค่แป๊บเดียวแค่แป๊บแป๊บเดียว แป๊บเดียวอะ ได้หินเอ็กโซติกสี่อันเลย เป็นหินเฮกเซตสองอัน อันแล้วก็อันนี้สองอัน ซึ่งเราก็ซ้ายแล้วก็ ทีเดียวได้ควอนตัมเลย โคตรจกดี ที่นี่ไม่ใช่เดอะเดฟนะเว้ยอ่าอ่ามีคนเจอเจอในฟิตแต่เราก็อยู่ในฟิตที่ด่า โอเคเข้าก็ได้ จึบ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  จึบ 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 เข้ามาแล้วมีอะไร เอา อะไรวะ โอ้ต้องมาเสียเวลาจัดของใหม่ ผู้ทำลายคลื่น อุปกรณ์ดำน้ำขั้นสูง กระดานมาเลื่อนขั้นสูง ซูเปอร์ฟลิปเปอร์ เรดาร์ปลา หัวใจของชุด ใส่อุปกรณ์ลงไปตกบ่อคราเคนแป๊บ มหาสมุทรแล้วก็ไป สับบูแคลเคลน นี่นี่นี่เขาเรียกว่าสับปูแคลเคลนนะทุกคน สับปูแคลเคลน ซึ่งตอนนี้เรามีแคลเคลน เคลนอยู่ คราเคนอยู่สามตัว ตัวที่หนักที่สุดคือตัวนี้ และตัวที่เบาที่สุดคือตัวนี้ ซึ่งตอนนี้เรากำลังพยายามหา หาไอ หาเบ็ด เบ็ดอา เบ็ดอะไรนะ Exalted One ซึ่งเรามีเกือบครบแล้ว เกือบครบแล้ว เราขาดแค่ เราขาดแค่ greedy greedy enchant relic ซึ่งเราจะเอาเลขกับ ไอตัวนี้ไซนี่ ไซนี่ Big Ancient Megalodon ใครมี greedy ส่งมาดูดิ ส่งชื่อมาผมจะ add ไปแล้วก็ไปแลกกับไอตัวนี้แต่อย่าบิดนะ ส่งมาข้อเสนอนี่คือข้อเสนอที่ดีที่สุดเลยนะ ไซนี่ Big Ancient Megalodon หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโล ใครมี greedy enchant relic ส่งชื่อด่วน เพราะฉันต้องการ เอา เอาออกดิ เอาออกดิ เดี๋ยว โยนดิวะ โยน เออ โยน โยน ได้กรอบไม้ อะไรวะ อ๋อตกดิวะ เน็ต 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 โอเค ลังธรรมดา จะตกใจอะไรวะ โอ้ตีสักเฟสแต่เป็นตัวธรรมดา ปุ่ม ซึ่งตอนนี้เรากะจะฟาร์มเวลไปถึงหกร้อยห้าสิบแล้วก็ไป craft เอ่อ ไอ้ Lot of Eternal Key จากนั้นไปตกหา relic greedy แล้วก็ไป อืม อ่า อืม เออ อืม ไป ไปครับ ไปหาอุปกรณ์ครับ แต่มันจะ มันก็ craft ยากอยู่เหมือนกันได้ มันต้องการ Exotic Golden Sea Pearl ที่แม่งโคตรหายากค่ะจากหอย ลังธรรมดาให้ตายเถอะ ฮะ อุ้ยคลายแค่เกิด เฮ้ยคลายก็เกิดเลย เดี๋ยวเราไปใช้เฮเว่นรถโซ่โคตรเยอะ เดี๋ยวไปใช้เฮเว่นรถแป๊บ โชคจะได้เยอะๆ เฮเว่นรถเฮเว่นรถ เฮเว่นรถ ใส่ดิ ใส่ เฮ้ยโปร เฮ้ยโปร แฮกเกอร์ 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 เทพเจ้าเทพเจ้าทำไมเทพเจ้าต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยทำไมไม่แบ่งให้ผมเทพเจ้าเทพเจ้าต้องแบ่งให้ผม สีอะไร เอาล่ะเอาลูน่า ลูน่า เทพเจ้า บางทีเทพเจ้าแบ่งให้ผมบ้างก็ได้นะ ถ้าเทพเจ้าไม่แบ่งผมเดี๋ยวผมจะรายการคุณเทพเจ้า กด ต้องมาคลาเคลน เทพเจ้าหน้าตาแบบไหนคะดูแป๊บ หน้าตาใส่เสื้อ เสื้อ เลเวลหกร้อยห้าสิบขึ้นไปเพราะมีรถออริจินอลกิงก็มีแต่คนนี้แหละ บล็อก รายการการกระทำผิด การโกง ส่ง มีคนขึ้นมาตกเพิ่ม มิติก โอ้ยเอาคลาเคสมาเลย ไม่ต้องมิติกหรอกเอาคลาเคสมาเลย เอาเอ็กซ์ติกคลาเคสมาเลย เอ๊ะ อืมตกได้ไปแล้วเทพ เทพตกได้ไปแล้วอะไรวะ เทพมันน่าตกจริงๆไหนเทพมันตกได้อะไรวะ แต่คลาเคลนไว้คลาเคลนธรรมดา ไว้คลาเคลนธรรมดาว่ะ แต่เดี๋ยวหยุดพูดเรื่องพระเจ้าก่อน ดึงปลาตัวนี้ก่อน นิดเดียว เออกว่าจะได้ ติดเช็คเสร็จ ควอนตัม เด็กโนไลท์ละ Are you okay? Okay, I'm okay. I'm okay, bro. Do you know I'm okay? I am okay.
ที่รถเราใช้มานานมาก ได้ห้าพันสามร้อย เบ็ดคิงรถตัวนั้นเราไปซัดอบิเซล แล้วเราตกเมกาโลดอนได้บิ๊กอบิเซลเมกาโลดอนแต่ตอนนี้เราขายไปแล้ว ขายไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว เราอยากมีเซิร์ฟวีจังเลยอ่ะ แต่ฉันไม่มี Robux ที่อยากมีเซิร์ฟวีเพราะจะได้ไม่มีเทพเจ้ามาปั่นป่วนแย่งคลาเคลนแย่งเมกาโลดอนแย่งทุกอย่าง หากหรือทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag อันนี้ไง lag นี่ไง lag แล้ว อ่ะ เทพเจ้าไปแล้วเหลือแค่คนนี้บัตตก ว่าตรงนี้ยิงได้ด้วย ตกกับเขาดีกว่าเออแหลกแหลก เนี่ยเนี่ยเขาใช้เบ็ดลอตอัปเดตจะดึงตัวไม่ติดไปหรือเปล่า ว้าว โอ้ซับสเปซ แต่ไม่ได้เป็น เป็นตัวมิติ พ่อค้า มันต้องการ พ่อค้ามันต้องการ ออโรราโบเรลิสยังดีกว่า แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการ mythical รถก็ต้องการมัน ซับสเปซซาโดแฟงสแนปเปอร์ ตืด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  เลือดสองร้อย นายไม่ได้ไปทำ ทำเฮเว่นลอตเหรอ ก็ดีเลยนะเฮเว่นลอตอ่ะ จะใช้ตกมากกว่าห้าพันตัวรับประกันได้เลยจะใช้ตกมากกว่าห้าพันตัวรับประกันได้เลย จับสเปซอีกแล้ว ทำไมทำไมกูไม่ติดดีเจอรี่ยังไม่มากับเอกโนไลท์รถเลยวะ นี่เบ็ดไม่ห้าร้อยแล้วเว้ย ซึ่งมันน้อยหรือไงจะใช้เป็นซันอิมมอร์ทัล เอ้ยไม่เอาดีกว่าอิมมอร์ทัล วันอะไรของโนไลท์รอตเนี่ย มิติก อีกดิเจเนอรี่ยังไม่ออกสักตัว อะไรวะ อะไรวะ mythic legendary ยังไม่ออก เบนโดไลท์ แสดงศักยภาพของเองมา โอเค งั้น คลิปนี้จะไม่จบจนกว่า legendary หรือ mythic จะออก คนดูบอกว่าจะจะนั่งดูถึงตาแสะหรือเปล่า นั่งดูจนตาแสะหรือเปล่า เมื่อไร mythic legend จะมา เขาเบ็ด Lord of the Deep ยังตกได้เลย หนูไล่รถอย่าไปเสียชื่อให้ Lord of the Deep ดิ วิญญาณเขาตกได้ legendary นะรู้ไหม อย่าไปเสียชื่อกับเขาดิโนไลรถ ดูไล โนไลนะเว้ย ปุ้ม นี่คือวันรวมซวยของโนไลรถหรือเปล่า อันนี้ตัวสุดท้ายแล้ว แม่ง legendary mythic ไม่เห็นออกเลยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นกับเบ็ดโนไลรถ ไปซื้อเบ็ดคลาเคลนดีกว่า วันนี้จะปิดออฟเฮด ไปซื้อเบ็ดคลาเคลนดีกว่า ไม่รู้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าซื้อไปทำไม <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าซื้อไปทำเพื่อ ซื้อไว้อวดชาวบ้านมั้ง อืม อยู่ไหนเบ็ดคลาเคลน แม็กมาเซ็กโซดีนี่ไงคลาเคลน เราจำได้มี มันมี skin อยู่ เนซี่ นี่เนซี่มา เป็นไปได้ แท่งคลาเคลน จึ๊บ นี่มี มีนี้ออกมา แต่แค่นี้